เองก็จะลุก ก็จริง
ตะกูนี่ตะกูนี่แล้ว พี่เจ้ามาพี่มาพี่เจ้ามาพี่ <laughs> บ่ได้นี่มันมันเฮอตะกูไหนไปใช้น่ะ ตะกูนี่เอาแล้ว บ่มาพี่มาพี่ก่อน มานั่งอยู่พี่ก่อน เออ
ฮะในก็ตะโก
<laughs>
ไม่จะโลนจะปานเนี่ยเลยเจ๋ง รู้แล้วก็ใจแล้วทายยังไม่อยาก
สบายดีสบายดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านเนาะทางภายในและต่างประเทศท่านผู้ชมพบพ้อกับบ่าวจ่อยเช่นเก่าเช่นเคยท่านผู้ชม ยังออกทริปเที่ยวชนบทอยู่เนาะช่วงนี้ท่านผู้ชมจะบ่ได้รับ อ่าสะพานบุญเนาะก็ยังออกมาเที่ยวอยู่พาท่านผู้ชมมาเที่ยวบ้านปะไลเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตท่านผู้ชม หมู่บ้านชนเผ่าบรูมังกองท่านผู้ชมหมู่บ้านที่ยังบ่ทันได้มีไฟฟ้าเนาะ บ่มีน้ำประปาเนาะบ่มีอินเทอร์เน็ตท่านผู้ชมชมความเป็นอยู่ เที่ยวชมหมู่บ้านของเขาเจ้านะท่านผู้ชมเนาะไปไปรับชมกันเลย บ้านปะไลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านท่านผู้ชม ที่เก่าแก่โบราณ เป็นหมู่บ้านที่ยังบ่ทันได้มีไฟฟ้าเนาะ สังเกตต้นมะพร้าวท่านผู้ชมน่าจะอยู่หลายปีแล้วหมู่บ้านนี้ก็เนาะ เป็นบ้านใหญ่บ้านกว้าง ประมาณเจ็ดสิบหลังคาเรือนท่านผู้ชม เรือนซานเพิ่นหนาแน่นใหญ่ดีเนาะบ้านนี้ มุมนี้ก็ พากันตำข้าวท่านผู้ชมเนาะสามครก ทางนี้ก็ตักน้ำ ตำข้าวเนาะ อยู่ไสก็ตำข้าว เป็นกระบวนการ การตำข้าว พวกนี้ ไผ่บ่ ไผ่บ่พวกนี้ กะมันบ่ กะมันแล้วเอาตังวินไหน
นี่
อ่า
มันอันนี้มอร์
กะมูนบ่ บ่แม่นเฮือนลาวอยู่นี่บ่แม่นบ่เฮือนลาวนี่
นี่
แม่นปีกายนี่ข้อยเคยถ่ายบ่ แม่นบ่ อ้ายเคยถ่ายเจ้าบ่ เคยถ่ายเคยเคยถ่ายเจ้าบ่ยังบ่อ่า
เดี๋ยว
กระด้าง
บืนเต้กวยถ่ายไหมบืนเต้
ตัว
เออเปิ้ลนั่นเลิกวิทย์ที่แกะไปหาเออ ตรงแกะเลยนั่นเลย
ซื้อซื้อในใดซื้อนะผู้สาวนะ
เสียน
เซียนอ่า
เอ้ยอ้อยไปนั่นเงาก็มันก็มัน
ย่านว่าเพิ่นมีแฟนแล้วนะอ่า
ก็มีแฟนโจ้
ผู้สาวน้องน้องน้องเสียงเนาะได้เรียนหนังสืออยู่บ่ล่ะ
เดี๋ยวเฮียนชื่อ
ได้เรียนบ่เรียนเรียนในห้องใด
ตะเบิน
ตะบืนเลย
เออ
โอ้
เฮียนเป็นนี่ตามเขานี่
เจ้า
พบสาวงามบ้านป่าแล้วท่านผู้ชมน้องอิหยังก็เสียงบ่หรือมื้อ
เซียน
เซียนเนาะนางนางเซียน <laughs> ผู้สาวตำข้าว
สาวเนี่ยค่ะตามเขาเนอะ
เออมากระจัง
<laughs> น้องเซียนเพิ่นท่านผู้ชมน้อง
เซียนเลย
น้องเซียนนี่ถ่ายเพิ่นตั้งแต่ยังน้อยๆเด้อท่านผู้ชม
จนจนใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ
อ่าจนใหญ่เป็นสาว
เอาผัวแล้วบ่
ยังยังโสดยังโสด
ยังโสดอยู่ผู้สาวบ่นี่
ตะเบินนั่น
เช้า
สาวโอ้
ไปบ่เมื่อน้ำอ้ายบ่เมื่อบ่เมื่อน้ำอ้ายเมื่ออยู่บ้านอ้าย
ไปอยู่ชายแดนพุ่น
อ่าเมื่ออยู่แสดงไปบ่
บ่ได้ตำเข้าเด้อยู่ชายแดน
ซื้อข้าวกินเอา
<laughs>
ไร่ก็บ่ได้เฮ็ด
เออ
ข้าวก็บ่ได้ตำ มีแต่ซื้อข้าวกินเอา
เฮ็ดรังปลายเหียเฮ็ดร่อนเป็ดอ่ะ
นั่งนอนอยู่ละลาแหละเจ้าข้อยก็สิบ่เฮ็ดหยังนะ
<laughs>
เออจะเอาหยังกิน
ถ่ายเพิ่นตอนนั้นได้บ่ประมาณสิบปีบ่
เออ
แม่นบ่สิบปีตอนนี้จักปีแล้ว
ไม่สิบสี่
สิบสี่แล้ว
สิบสี่แล้ว
บ่ไหว
เออ
น่าจะชื่อไหมมะ
บ่
สิบชี่บ่
มาแล้ว
ตรังที่เจอ
เอา
ทีละบ้านทีละไป
เจอที่รัง
สิบ ได้สิบสี่ปี
เบิ้ลจีเลย
เออ
อันไปช่างอันอันนั้นบัวตางกระดักเจอ
ตอนมาถ่ายยังน้อยๆอยู่นุ่งสิ้นอ่านุ่งกระโปรงนักเรียนนุ่งสิ้นนักเรียนตอนมาถ่าย
อยู่นี่ก็ได้ได้อันช่วงท้ายนะ
ไม่บืนเรียนเต้บ่
ตะเบิน
เออบ่ได้เรียนเนาะมีแต่ใส่ชุดเรียน
เจ้า
มาถ่ายบัดนี้มาบัดนี้ปัญญาเป็นผู้สาวแหละเนาะ
มาถ่ายปีหน้าก็ได้ผัวแล้ว
เออปีนี้ก็ได้แล้วเนาะไปเมื่อน้ำอ้ายซะไปเมื่อบ่แม่เฒ่าค่าดองเท่าใดแม่เฒ่ามาและค่าดองเรา
หลัง
อืม อยากเป็นลูกเขยได้เนาะ
ช่วยไม่กระดาได้มั้ย
<laughs>
อันไอ้บึ้ม อันไอ้บึ้ม
งานได้เบอร์
เออ
งานเอี้ยนเลยใช่
อืม
อ่าทางอันเอียนตะบืนเกาะดอยตะบืนตะสไล
เออ ก็นั่ง ว่าแต่ไทยมาตัดไปกันเออหายโยงงุยครับ
อ่า
เอ้
เราหลังกันเถอะเออ
<laughs> แนวใดเราก็บ่ได้เราอ่ะบ่ถือกันแล้วเฮานี่อยู่ไกลโพด
เบ เบกับพวกยาเป้อดงก่อนกันเถอะ
เออ อืม ดีแซ่ไป รถจักร
ตะเบิ้นก็เอาแชร์ยี่รุง
อ่า
โอ้เนี่ย
เดี๋ยวสิตามท่านผู้ชมไปเบิ่งบอนเพิ่นตักน้ำเนาะ
Hai nhà vợ đó. Cái này nghìn nghìn này. Nhà thái nó ăn tắm nằm.
นำไปเบิ่งบอนเพิ่นตักน้ำของชาวบ้านกันท่านผู้ชมชาวบ้านปลายเพิ่นกินน้ำอยู่ไสเนาะ อาบน้ำอยู่ไสเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง โอ้ย่างกันไปเป็นขบวนเลยเนาะ โอ้เพิ่นมาตักเถอะพี่ไปเด้อท่านผู้ชม น้ำห้วยเนาะ อือ
Dạ,
โอ้ ชาวบ้านเพิ่นก็ย่างไวๆ
Ô, ta đang lên được qua thai. Nào. Nè. แล้วก็นั้น Đi ăn thì con chuyện khương rồi. Làm
เอ๊ะ
chuyện khương. Vô bạnไปเลย
ตักน้ำกินนะท่านผู้ชม
ได้ดูได้ไปหาไปดูให้ก็พา
ไปไปอย่ากัดกับแพงแข็งเลย
เออ
นี่เรานี่นี่
ไหนเราเอาเนี่ย
นี่ต่อการนี่เฮาจะกำ
ไปนะตาเหลียว
เบิดบ้านบ่กินน้ำ
ดิฉันนี่ กันนะจ๊ะเจ้า
ทางลูกทางนั้นเนาะ ทางลูกทางอองลูกทางหาบน้ำ
ใช่น้ำเปล่าน้ำเปล่า
เพลงไอ้เพลง เนี่ยนักไอ้
มีคำถามถามเพื่อนหน่อยไหม จะคิดถึกเลยได้นี่นะ ถามรู้สึก ว่าเบิดบ้านน่ะกินน้ำนี่บ่เอาน้ำกินบ่หรือเอาไปใช้
เด็กวัวเดิน
ดอนง่วยบ่นะ ดอนง่วยบ่
ห่วย
เนี่ยวินจ้า
แต่ตาเนี่ยไปเท้า
น้ำกินเพิ่นนี่ยังกินน้ำห้วยเนาะท่านผู้ชมเนาะบ้านนี้เนาะ คือว่าน้ำ สายน้ำห้วยเนาะ กินน้ำห้วยซะนี่หมดกินหมดบ้านหมดเลย เนี่ยวินบ่จ้าทาง งวยวินงวยดอกนะ
หมดบ้านกินอยู่นี่น้ำเป็นเป็นสายน้ำห้วยเลยพี่น้องว่าแม่น
เออ เออผู้สาวบ่นั่นบ่กระมูลบ่
เออ
ฮะ
มอมอ
โอ้กระมูลน่ะตอบม่วนนี่กระมูลน่ะเนาะ แต่ตาละมืออ่านบ่
เพิด
อาเทิด
เออ
อาเตอ
เพิด
อาเพิด สะ สาวอาเพิด
เตรียมกลับแล้วพี่น้องพากันได้เล็บพูดแบบต้มสองต้มนะครับ
จังทักอันนี่ เตียนพิลพัฒน์ตำรวจมาละ
ยิงอยู่ไหนเนาะอาเพิดเนาะ
เบิดเอาไม่เรียงแล้วรุ่นนี้ฮะ
เฮ้
สาวบ่
ผู้สาว
สาว
โอ้เรามีน้ำเต้าได้ของเราได้
โอ้มันมีน้ำเต้าปูพี่น้อง แล้วพี่น้องเป็นภาพ
ว้าหมอก็ยัง
พูดหาบกันเมื่อ
งามเนาะบางน้ำ
รู้แล้วก็ใจแล้วทายยังไม่
ผู้หาบกันเหนื่อยเหนื่อยเมื่อท่านผู้ชม โอ้ย เป็นตะม่วนเนาะเขากระเจ้ากันเนาะ บ่ผู้สาวนี่บ่ใส่ของเกิบท่านผู้ชม
อ๋อเนาะ
โอ้ตายแล้วเจ้านี่ก็เนาะ บ่เอออีก ผู้สาวโสด
Ờ, đã đã việc nào là nhẹ thế. Giờ lóc lên cái đèn
เป็นภาพที่หาเบิ่งได้ยากนะท่านผู้ชมเนาะ
Dơ, mang đồ con, đồ con. Dơ, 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 khát là dao.
โอ้ตอนนี้ฟิงไฟคักเนาะ สะแงดบ่
เอาเลือเอากรู
และไอเวียไอเวียไอเวีย แซตะกูลฮะแซตะกูลตรงนี้
เองก็จะลุกไป ก็จริง
ตะกูนี่ตะกูนี่ละ พี่เจ้ามาพี่พี่เจ้ามาพี่
ก็ลันนะ
<laughs>
เติมมาละ
บ่ได้นี่มันมันเฮิมไว้ได้เนี่ยเมื่อยมูดตรงไหนได้เนี่ย เวลามูดเออเลือดตรงนี้เออ มานั่งพิงไฟกับน้องเซียนนี่ท่านผู้ชมอาบน้ำแล้วบ่ ไปเดาะนึงบ่
เออ
โอ้ไปอาบตอนน้ำแต่ใดเนาะ
บายเจอภาษาอะไรกัน
<laughs> เอาเอาเอาแซงกันตีเอาแซงกันตี
ไม่ยอมไปแชร์เต็น
<laughs>
คนตามัน
ผู้สาวบ้านนอกบ้านนาไปนี่แหละท่านผู้ชมเพิ่นอาย เบิ่งผิวพรรณเพิ่นบ่ได้คือคนบ้านนอกบ้านนาได้น้องเซียนนี่ คือคนในเมืองเนาะ
ดู
ได้เลยยะได้เลย เราจูกรัก
<laughs> หนาวบ่ หนาวบ่
เออ
เออ เป็นคือกันบ่ความลาวเจ้ากะ เป็นบ่ความลาว บ่ล่ะ เป็นบ่ความลาว ดังเต้ปานไหนเลียวบ่
ตรัง
ตรัง
เออ
แม่นบ่ เคยไปกันบ่ไปเมืองบ่ไปกันบ่
ไปเลยเนี่ย
แต่เคยเนี่ย
เออ
<laughs> เอาลงแหน่มือนั่นล่ะเออ
Chùa có tao cô.
<laughs>
Nó thay mà là hả được.
นี่กินกูก็
Mới phải cũng nhộp.
อาจจะแย่งทางข้างพุ่นน่ะ
Ôi.
เยอะเป็นชาว บีเยอะ
Cô đâu nó cũng đừng.
เอามือลงหน่อยนะเอามือลงนะลงหน่อยหนึ่งนะมือลงหน่อยหนึ่ง
ชวนก็แชร์เลย
อ่ะแซงตีหน่อยหนึ่งอันนี้สิตำเข่าบ่
ไอ้มาดูละตั้งกลาง
เฮ้ย
เยอะเลยยาวไปไหนเลย
ฟันเสียง
นางตาจัง
<laughs> ทางพุ่นมาตำเข่าเด้อท่านผู้ชม
พี่แต่กันตาเออ
แรงๆมาพุ่น อ่าบ่บ่จอยอยากรู้จักน้องเซียนผู้นี้หลายๆอยากรู้จักบ่
Bây giờ cho cứ lại cho ăn.
เอาเอาบ่ผู้บ่าวเอาบ่ผู้บ่าวอ้ายติดต่อให้
Nàng muốn
สปัวอีทบ่สปัว ติดต่อให้นะ
เยอะแล้วบ้านไหนที่เธอเลย
เฮ้
นี่จะไหล
Đi là ngoài.
นี่เรา
Đi là ngoài từ này.
ไอ้ตรงมากี่
นั่งอยู่กองไฟท่านผู้ชมมานะ
ไอ้ดงดงดงมัวกิมน้ำบ้าน
เดินมา
เอาไปใช้แหละตะกู้นะไปใช้น่ะตะกู้นี่เอาแล้ว
นี่ว่าฉัน
บ่มาพี่มาพี่ก่อน
นี่ว่าฉันเอออะไรเออ
มานั่งอยู่พี่ก่อน
จ้า
เออ
จ้าในกระตะกอ
นี่ยังแกอันตัว
<laughs>
ไม่จะโลนสิปานเนี่ยเลยเจ๋งค่ะ
เพิ่นอยากไปลิ้นสิไปใช้เมื่อกี้นี่บ่บ่ใช่แหละ
นี่ก็ปะจุไหน
ดงเยียวบ่
เออ
<laughs> สาวน้อยในชนบทท่านผู้ชม
นี่เด็กแม่กู ตู้กับอันกันละ
การสื่อสารกันค่อนข้างยากเนาะน้องเพิ่นก็บ่เป็นความลาวจักมิดเลยเนาะเป็นแต่ภาษาบลูเพิ่นและภาษาท้องถิ่นเนาะภาษาชนเผ่า
นี่กันกองแป้ง
อ่าเรางามเลยท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าน่าฮักนั่นละน้องเซียน
ตื้อเด็กแดงเรา
ก็พยายามอยากรู้จักกับเพิ่นหลายๆอยู่ท่านผู้ชมบ่
ท้ายด้วย
สามโมงท้าย
เขียนก็มันปลามันมงทำแล้วปลามันไปอาทิตย์เอามาเนี่ยก็ตาตาจะมันมง
เด็ดเด็ดเลย
งามบ่
เอ้ย
งามเนาะ
งาม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิติดต่อผู้บ่าวให้เด้อ
เฮ้ย
เดี๋ยวติดต่อผู้บ่าวในเมืองให้เอาได้แล้วขอบใจขอบใจได้แล้ว <laughs> เพิ่นจะไปหาหมู่เพิ่นแล้วท่านผู้ชม
เลยมัน
นุ่งสิ้นได้ท่านผู้ชมนะผิวพรรณเราคือคนในเมืองเนาะผิวพรรณคือคนในเมืองบ่คือคนอยู่ในนี่
ครั้ง
เพิ่น
คือเรียกอันฟองไหนก็ใจมันไหนก็เลยไปใหญ่
คนขาวคนงาม
หน่อยไหนก็ช่วย
รู้พี่ไทยเลยตรงนี้
เออนั่นน่ะแต่ฮะ
ไปลิ้นน้ำหมู่บ่อยู่พุ่นบ่ไปเลยตังยาวบ่
เออ
อ่า
นี่เนี่ยอ่าน
เพิ่นตำข้าวตำข้าวแล้วแล้วก็อาบน้ำ
เห็นแล้วน่ายัง
เอ้ย
ไปไปถึงจะไปหาหมู่กันไปไปเลย
อยากก็ป้า
Cari keluarga ya.
น้องเซียนเพิ่นท่านผู้ชม น่าฮักเด้น้องเซียนเนี่ย บ่จ่อยถ่ายเพิ่นตั้งแต่เพิ่นยังอันสิบปีเพิ่นเอาตอนนี้สิบสี่ปี จนบ่อยากจื้อเราแหละท่านผู้ชมเนาะแบบจำได้คร่าวๆนะ ก็เลยได้ถามเพิ่นว่าแม่นบ่ ก็ได้อ่าเพิ่นว่าแม่นแม่นเนาะอ่า นี่คือน้องเซียนแล้วก็บ้านปลาไหล อี พี หนึ่งท่านผู้ชมเนาะ อ่า อี พี นี้ก็ได้พบกับชาวบ้านเพิ่นได้ไปตักน้ำกินเนาะ กินน้ำห้วยอยู่บ้านนี้เนาะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือมี มีสวนครัวมีสวนผักเนาะมีสวนผักปลูกผักกินเอง แล้วก็มีห้องน้ำแต่ยังบ่ได้น้ำกินเนาะในหมู่บ้านนี้เนาะ อีกต่อหน้าไปอาจจะมีน้ำกินแล้วท่านผู้ชมเนาะอีก สองสาม ปีข้างหน้าไปเนาะ นี่คือเรื่องราวของบ้านปลาไหล อี พี หนึ่งท่านผู้ชมเนาะติดตามต่อ อี พี สองเนาะสำหรับ อี พี นี้สบายดี